สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ ร้าน TatumRack ครับพาทุกท่าน มาดูนะครับรถตัว Jeep นะครับ Cherokee ครับผม ติดตั้งตัวแร็คหลังคาขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบห้านะครับคูณ สองเมตรนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีขอบนะครับ นี่ครับ สำหรับเอาไปวางเต็นท์นะ นี่ครับ ขาเนี่ยรับแปดตัวนะครับข้างละสี่ สำหรับวางของหนักโดยเฉพาะนะครับ ด้านหลังนะครับเรายังมีทำเป็นคอกนะครับสำหรับวางของด้านหลังได้ด้วยนะ หล่อๆแบบนี้เลยครับ การทำตามออเดอร์นะครับ Made to order งาน custom นะครับต้องแบรนด์นี้นะครับร้าน TatumRack ครับผม นี่ครับ ให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีตัวที่สำหรับติด นะครับผม ด้านนี้ครับอยู่ด้านนี้ ตัวที่สำหรับติด ติดตั้งตัว ฟลายชีตนะครับ เราจะทำไว้ให้สามตำแหน่งนะ ครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อย่าลืมครับแบรนด์นี้แบรนด์ TatumRack ครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ นี้นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับจากร้าน TatumRack ครับ